จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคืนที่ฝนตกจะต้องมีหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายอย่างปริศนา หนังสืบสวนชั้นเยี่ยมเคล้าน้ำตาที่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริงของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องฮวาซอง โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องไปติดตามได้ใน Memory of Murder ฆาตกรรม ความตาย และสายฝน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 1986 ที่เมืองชนบทเล็กๆ แห่งหนึ่ง เมืองนี้มีชื่อว่าฮวาซอง เป็นเมืองเกษตรกรรมที่สงบสุข ผู้คนใจดีพึ่งพากันเหมือนพี่น้อง นานปีทีหนถึงจะมีคดีเล็กๆ เกิดขึ้นให้ตื่นเต้นบ้าง และในวันที่ปกติแสนธรรมดานั้น ตำรวจรายหนึ่งที่ชื่อว่าปาร์คโดมัน เขามีรูปร่างอ้วนท้วม และก็มีนิสัยตั้งใจทำงานยิ่งกว่าใครๆ เขาได้รับเรื่องจากชาวบ้านให้มาตรวจสอบตรงท่อระบายน้ำให้หน่อย ปาร์คโดมันนั่งรถแทรกเตอร์ของชาวบ้านมาจนถึงที่เกิดเหตุ เด็กๆวิ่งตามปาร์คโดมันกันอย่างวุ่นวาย ราวกับจะได้เจอเรื่องสนุกๆ ปาร์คโดมันนั่งยองๆตรงท่อระบายน้ำ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ศพของหญิงสาว เธอมีชื่อว่าพักโบฮี เป็นคนสวยนิสัยดี ใครๆก็ต่างรักเธอ ศพของเธอนั้นถูกถอดเสื้อผ้าจนร่างกายเปลือยเปล่า และก็เริ่มมีแมลงตอมตามร่างกายของเธอไปทั่ว ทั้งในปาก หู และก็ลูกตา ชวนสะอิดสะเอียนเป็นที่สุด มือของเธอถูกมัดเอาไว้ เธอตายอย่างน่าเวทนาในท่อระบายน้ำเน่าๆ ปาร์คโดมันไล่ให้เด็กๆออกไปซะ แต่เด็กพวกนั้นกลับเห็นเป็นเรื่องสนุก และก็วิ่งเล่นกัน จนทำลายสถานที่เกิดเหตุ รอยเท้าของเด็กนับสิบเหยียบย่ำกลบรอยเท้าของฆาตกรจนหมด เด็กพวกนั้นหยิบเอาชุดชั้นในแล้วก็ถุงน่องของเหยื่อขึ้นมาโบกเล่นเหมือนกำลังเล่นว่าวอยู่ยังไงอย่างนั้น ปาร์คโดมันกลับมาถึงที่โรงพัก เขาก็ลงมือสอบปากคำผู้ต้องสงสัยทีละคน ผู้ต้องสงสัยคนแรกคือชายหนุ่มที่ได้ไปเดทกับพักโบฮีเมื่อหลายวันก่อน เขาชวนเธอไปดูหนัง ปาร์คโดมันด้วยความหมั่นไส้ก็บอกว่าหน้าตาแบบแกเนี่ยสาวๆชอบไปได้ยังไง เขาพิมพ์ข้อมูลลงไปในเครื่องพิมพ์ดีดเก่าซ้ำซ้อ ผู้ต้องสงสัยรายที่2เป็นหนุ่มตี๋ท่าทางสุขุมเหมือนพนักงานธนาคาร เขาได้ไปเดทกับเธอเช่นกัน แต่ก็ไม่มีมูลเหตุในการฆ่า ตำรวจจึงปัดตกไป ผู้ต้องสงสัยคนที่3หน้าตาประหลาด แถมยังตาเหล่ พาร์คโดมันถ่ายรูปของผู้ต้องสงสัยทุกคนเก็บเอาไว้ในสมุด เขาสอบปากคำชายหนุ่มไปมากมายราว10 คนเห็นจะได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีคนไหนที่เหมือนจะเป็นฆาตกรได้เลย ปาร์คโดมันทำงานหนักตลอดทั้งคืน ก็คิดไม่ตกสักทีว่าเป็นใครกันแน่ แต่แล้วเขาก็ถูกเรียกตัวให้มาดูที่เกิดเหตุอีกครั้ง คราวนี้เป็นศพของหญิงสาวที่สวมชุดเดรสสีแดง เสื้อผ้าของเธออยู่ครบไม่เหมือนกับเหยื่อรายแรก แต่ที่เหมือนกันก็คือเหยื่อทั้งสองถูกรัดคอจนตาย ชาวบ้านต่างมามุงดูมากมาย ทุกอย่างในที่เกิดเหตุเละเทะไปหมด คนนอกที่ไม่ใช่ตำรวจเดินเพ่นพ่านตามใจ รถแทรกเตอร์ของชาวบ้านก็ทับรอยเท้าที่เกิดเหตุไปหมด ตำรวจจะห้ามปรามอย่างไร พวกเขาก็ไม่สน ขอแค่ได้เรื่องสนุกไปเมาก็พอ ปาร์คโดมันนั่งพักกินข้าวช่วงค่ำ ระหว่างที่เขากินข้าวอยู่ เขาก็ดูรูปผู้ต้องสงสัยไปด้วย ผู้กำกับก็ได้เดินมาตบไหล่เขา แล้วก็บอกเขาว่าต่อให้จ้องต่อไปก็ไม่รู้หรอก แกเป็นตำรวจไม่ใช่หมอดู ปาร์คโดมันเถียงว่าเขาได้มองตาก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นคนยังไงเขาเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเป็นที่สุดผู้กำกับก็เลยชี้ไปที่ผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามและบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกข่มขืนพี่ชายของเธอมาเห็นพอดีก็เลยลากคนร้ายมาที่สน.ไหนๆปาร์คโดมันก็มีสัญชาตญาณที่แม่นยำขนาดนี้นายลองบอกมาซิว่าผู้ชายสองคนนั้นคนไหนคือคนร้ายคนไหนคือพี่ชายของเหยื่อ ปาร์คโดมันมองยังไงก็มองไม่ออกเพราะว่าชายทั้งสองคนมีบาดแผลตามใบหน้าเหมือนกันสูงพอๆกันอายุไล่เลี่ยกันสัญชาตญาณของเขาคงจะไม่ได้แม่นยำอย่างที่คิด ปาร์คโดมันกลับมาพักที่บ้านภรรยาของเขาเป็นพยาบาลท้องถิ่นที่คอยดูแลรักษาคนแก่ตามบ้านปาร์คโดมันหนุนตักภรรยาและคุยเรื่องคดีที่เขาทำอยู่ภรรยาของเขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่ปาร์คโดมันควรจะรู้เธอเล่าว่าระหว่างที่เธอไปรักษาคุณยายแถวๆโรงงานเธอได้ยินชาวบ้านคุยกันว่าร้านขายเนื้อตระกูลแบ็คมีลูกชายโรคจิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าแบ็คกวางโฮเขาคุกคามสาวๆในพื้นที่และชอบเดินตามหญิงสาวที่ชื่ออีฮวงซุกเธอเป็นเหยื่อคดีฆาตกรรมเมื่อปีก่อนภรรยาคิดว่าปาร์คโดมันควรไปตรวจสอบดูสักหน่อย เขาไม่รอช้าและได้สะกดตามรอยผู้ต้องสงสัยที่ภรรยาบอกจนมาถึงร้านเกมแห่งหนึ่งชายผู้ต้องสงสัยคนนั้นเขาเป็นโรคออทิสติกแถมยังมีรอยแผลน้ำร้อนลวกขนาดใหญ่ที่ใบหน้าด้านขวาปาร์คโดมันลากกวางโฮมาสอบปากคำในห้องสืบสวนใต้ดินเขาใช้ไม้บรรทัดเหล็กตีที่ต้นขาเพื่อเป็นการหยอกล้อกวางโฮเขาพยายามทำท่าทางใจดีให้ดูเป็นมิตรพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเขาเข้าใจว่ากวางโฮเห็นผู้หญิงสวยๆก็คงเกิดอารมณ์บ้างกวางโฮสามารถคุยกับเขาได้เลยเขาไม่โกรธหรอกทันใดนั้นคู่หูเขาก็เดินเข้ามาโชยังกูเขาเป็นตำรวจหนุ่มหัวร้อนปากว่ามือถึงชอบใช้ความรุนแรงจนติดเป็นนิสัยพอโชยังกูเดินมาที่โต๊ะสอบสวนเขาก็เตะใส่กวางโฮจนหงายหลังกระทืบไม่ยั้งใส่กวางโฮแล้วด่าทอเขาต่างๆนานาจริงๆแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามแผนของตำรวจพักโดมานั้นปล่อยให้เขาโดนกระทืบแล้วค่อยเข้าไปปลอบโยนตามแผนและแล้วตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งก็เดินทางมาถึงเขาชื่อว่าซอแตยุนเป็นตำรวจหนุ่มหัวดีมาจากกรุงโซลเขาเดินทางมาที่เมืองชนบทเล็กๆแห่งนี้เพื่อสิ่งเดียวนั่นก็คือการไขคดีฆาตกรรมหญิงสาวนั่นเองเขาเดินอยู่บนถนนได้สักพักหญิงสาวที่เดินอยู่ข้างหน้าเขาก็เกิดเข้าใจผิดว่าซอแตยุนนั้นเป็นพวกโรคจิตเหมือนในข่าวเธอจึงพยายามวิ่งหนีเขาจนพลัดตกท้องร่องนาซอแตยุนที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ยิ่งทำให้เธอตกใจเข้าไปใหญ่ปาร์คโดมันขับรถผ่านมาพอดีเขาเห็นเหตุการณ์ก็เผลอคิดว่าซอแตยุนเป็นพวกโรคจิตแต่เขาก็พยายามอธิบายว่าเขานั้นเป็นตำรวจแต่ก็ยังไม่ทันได้อ้าปากปาร์คโดมันก็กระโดดถีบขาคู่เข้าที่อกของเขาจนเขานั้นล้มลงไปกลิ้งอย่างน่าสงสารปาร์คโดมันขับรถพาซอแตยุนไปที่สน.เขาบอกว่าไม่คิดว่าคนที่สู้ไม่เป็นอย่างซอแตยุนจะเป็นตำรวจเขาก็เลยเผลอกระโดดถีบไปและยอมรับว่าเขานั้นผิดเองซอแตยุนที่ได้ฟังแบบนั้นก็มองค้อนใส่เขาเขาสวนกลับอย่างเจ็บจี๊ดว่าเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่แยกคนร้ายกับตำรวจไม่ออกจะมาเป็นตำรวจได้ปาร์คโดมันพาซอแตยุนมารู้จักกับทุกคนในสน.ผู้กำกับบอกว่าต่อจากนี้ไปซอแตยุนจะมาช่วยปาร์คโดมันไขคดีฆาตกรรมขอให้พวกเขารักกันไว้และอย่าก่อเรื่องเป็นอันขาดซอแตยุนนั่งอ่านเอกสารตรงบันได และมองปาร์คโดมันสืบสวนกวางโฮอย่างไม่สบอารมณ์เพราะปาร์คโดมันนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้เด็กที่เป็นออทิสติกตามเขาว่าตัวเองเป็นคนฆ่าหญิงสาวปาร์คโดมันเอารูปถ่ายรอยเท้าที่พื้นมาโชว์ให้ดูและบอกว่ามันตรงกับรอยเท้าของกวางโฮเป๊ะเลยกวางโฮก็ยังคงปฏิเสธว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนทำปาร์คโดมันและคู่หูพากวางโฮมาขุดดินที่ภูเขาพวกเขาขู่ให้กวางโฮกลัวโดยการบอกว่าจะฝังกวางโฮทั้งเป็นฉะนั้นกวางโฮควรสารภาพได้แล้วจู่ๆกวางโฮก็บอกว่าหญิงสาวส่วนใหญ่เห็นหน้าเขาที่เสียโฉมก็มักจะรังเกียจกวางโฮจำผู้หญิงที่รังเกียจเขาได้ทุกคนเขาเล่าถึงรางรถไฟเห็นเหยื่อหญิงสาวชุดแดงรายที่2กำลังถูกรัดคออย่างแรงด้วยสายกระเป๋าเธอดิ้นทุรนทุรายจนขาดใจตายกางเกงในถูกถอดออกแล้วเอามาสวมที่หัวของเหยื่อเหมือนใส่หมวกและตัวเขาก็หยิบเอาเสื้อผ้าที่ตกอยู่ที่พื้นใส่ให้เหยื่อตามเดิมตำรวจถามกวางโฮว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไมกวางโฮยิ้มแล้วก็ตอบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วโชยังกูตำรวจหัวร้อนก็เตะเข้าที่หน้าของกวางโฮจนหงายหลังซอแต่ยุนที่ดูอยู่ก็อนาจใจเกินทนจนต้องเดินหนีไปซอแต่ยุนนั้นนั่งทำงานทั้งคืนเขาอ่านเอกสารยันเช้าและเห็นว่าเมืองฮวาซองทุกค่ำคืนจะมีเสียงประกาศตามสายว่าจะมีการดับไฟเพื่อประหยัดพลังงานและเมื่อไฟถูกตัดทุกอย่างก็มืดสนิทบรรยากาศช่างอำนวยให้เกิดเหตุฆาตกรรมเสียจริง ปาร์คโดมันและกู้หูกำลังถ่ายรูปอย่างสนุกสนานกับผู้กำกับในที่สุดพวกเขาก็จับคนร้ายได้ผลงานดีขนาดนี้เขาคงได้เลื่อนชั้นแน่ๆซอแต่ยุนไม่สนใจเขาเดินไปหากวางโฮที่ถูกคุมตัวเขาขอดูมือของกวางโฮมือของกวางโฮนั้นมีอาการผิดปกติผังผืดเกาะนิ้วตั้งแต่เกิดจับตะเกียบยังลำบากจะก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวและใช้เชือกที่สลับซับซ้อนแบบนั้นได้ยังไงพวกเขากำลังทำแผนรับสารภาพชาวบ้านมามุงดูล้นหลามกวางโฮผู้น่าสงสารถูกลากมาที่เกิดเหตุและให้สาธิตวิธีที่เขาทำกับหญิงสาวพ่อของกวางโฮตะโกนผ่านฝูงชนว่ากวางโฮนั้นไม่ได้ทำลูกของเขาไม่ใช่ฆาตกรกวางโฮตะโกนเรียกพ่อสายตาของเขาสิ้นหวังอ้อนวอนให้ใครสักคนช่วยเขาสักทีตำรวจกลัวว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายก็เลยพยายามลากกวางโฮขึ้นรถด้วยสภาพทุลักทุเลพวกเขาสะดุดล้มหน้าปักโคลนนักข่าวรุมถ่ายรูปน่าอับอายเป็นที่สุดพวกเขาคว้าน้ำเหลวผู้กำกับเห็นท่าไม่ดีก็เลยขอเป็นคนมาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งด้วยตัวเองผู้กำกับนั้นนั่งยองๆที่ท่อระบายน้ำและถามว่าเหยื่อทั้งสองรายมีอะไรที่เหมือนกันไหมปาร์คโดมันตอบว่าพวกเขาโสดเหมือนกันโชยังกูบอกว่าพวกเธอนั้นเป็นคนสวยซอแต่ยุนตอบสิ่งที่ต่างออกไปเหยื่อทั้งสามถูกฆ่าในวันที่ฝนตกเหมือนกันใส่ชุดสีแดงเหมือนกันและฆาตกรคงจะลงมือไปแล้วด้วยผู้กำกับทำหน้างงบอกว่ามีแค่2ศพนะศพที่3มาได้ยังไงซอแต่ยุนยื่นเอกสารให้ผู้กำกับและบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งหายตัวไปในละแวกที่เกิดเหตุเธอชื่อว่าโกฮยอนซุนอายุ 27 ปีหายตัวไปแล้ว2 เดือนจู่ๆปาร์คโดมันก็สอดปากเข้ามาแทรกว่าเขานั้นรู้จักกับหญิงสาวที่หายตัวไปเป็นอย่างดีเธอเป็นคนสวยระดับที่นางงามยังอายเธอคงหนีออกจากบ้านและไปกรุงโซลแล้วล่ะซอแต่ยุนไม่สนใจเขาอธิบายต่อไปว่าวันที่เธอหายไปเธอก็ใส่ชุดสีแดงและวันนั้นฝนก็ตกอีกด้วยเขามั่นใจเลยว่าจะต้องเจอศพเธออย่างแน่นอนถ้าได้การช่วยเหลือด้านกำลังพลจากผู้กำกับ ตำรวจทุกคนช่วยกันตามหายกเว้นเพียงปาร์คโดมันกับโชยังกูพวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระขอนั่งมองเฉยๆดีกว่าแต่พวกเขาก็ต้องคิดผิดเพราะตอนนี้มีการพบศพของโกฮยอนซุนแล้วศพของเธอสยดสยองกว่าเหยื่อรายอื่นมากเพราะศพเปลือยเปล่าของเธอถูกทิ้งมานานหลายเดือนจนร่างเน่าเปื่อยผุพองงูและสัตว์อื่นๆแทะกินเนื้อของเธอนิติเวชไม่สามารถเก็บหลักฐานบนร่างได้แต่วิธีลงมือก็แน่ชัดว่าเป็นฆาตกรคนเดียวกันเพราะถูกรัดคอจนตายและข้อมือก็โดนมัดไว้ปาร์คโดมันโชยังกูซอแตจุนและผู้กำกับก็มานั่งกินหมูกระทะที่ร้านของพ่อกวางโฮปาร์คโดมันแม้เขาจะหยาบคายและก็โง่เง่าในบางครั้งแต่เขาก็รู้ความผิดของตัวเองดีเขาจึงซื้อรองเท้าคู่ใหม่มาฝากกวางโฮพ่อของกวางโฮนั้นไม่ได้ผิดใจเอาเรื่องพวกเขาแถมขอบคุณที่ซื้อของมาฝากลูกชายกวางโฮโผล่ออกมาจากประตูหลังร้านเขามานั่งข้างๆโซยังกูเขาหยิบรองเท้าขึ้นมาสวมเขาชอบมันมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ถูกตำรวจทำร้ายจนรู้สึกว่ากลัวตำรวจมากๆแม้โชยังกูพยายามโอบไหล่และบอกว่าอย่ากลัวเขาเลยนะเขาทำไปตามหน้าที่แต่กวางโฮก็ยังจำฝังใจและวิ่งหนีออกไปนอกร้านทันทีพวกเขามาต่อกันที่ร้านเหล้าผู้กำกับเมาจนฟุบหลับคาโต๊ะเหลือไว้เพียงปาร์คโดมันกับซอแตยุนกินเหล้ากันอยู่2คนเมื่อเหล้าเข้าปากอะไรๆที่เก็บไว้ในใจปาร์คโดมันก็พูดออกมาเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ตำรวจบ้านนอกเรื่องใช้สมองหนักเขาไม่ถนัดหรอกเขาไม่ใช่ตำรวจผู้ดีจากโซลเหมือนซอแตยุนทำไมซอแตยุนต้องอวดฉลาดด้วยและเขาก็รอไม่ไหวที่จะให้ซอแตยุนกลับไปที่โซลสักทีซอแตยุนก็เป็นคนไม่ใช่ก้อนหินเขาโกรธมากที่ปาร์คโดมันโง่และยังปากดีใส่เขาอีกบรรยากาศในตอนนั้นก็เริ่มเดือดระอุแต่ว่าทุกอย่างก็จบลงเมื่อผู้กำกับตื่นขึ้นมาห้ามทั้งคู่เอาไว้ฝนตกลงมาอีกครั้งแต่ในคืนนี้พวกเขาได้วางแผนเอาไว้แล้วเขาได้ขอร้องให้ตำรวจหญิงในสอนอคนหนึ่งให้ช่วยปลอมตัวใส่ชุดสีแดงเดินไปที่เปลี่ยวๆมืดๆเขาอยากให้เธอล่อคนร้ายออกมาพวกเขาจะซ่อนตัวตามทางไม่ปล่อยให้เธอเป็นอันตรายแน่นอนผ่านไปจนดึกดื่นก็ไม่มีคนร้ายออกมาเลยพวกเขาหยุดพักที่ชานชาลาเพื่อหลบฝนมีเด็กนักเรียน2คนวิ่งหนีเข้ามาเช่นกันหญิงสาว2คนนั้นได้เมาท์มอยถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมว่าฆาตกรแอบอยู่ในห้องน้ำท้ายโรงเรียนบ้างล่ะฆาตกรอาจจะอยู่ในท่อน้ำมั้งเรื่องเล่าสยองตามโรงเรียนอะไรทำนองนั้นซอแตยุนฟังแล้วก็รู้สึกเซ็งจนต้องจุดบุหรี่สูบ ในคืนเดียวกันนั้นมีภรรยาของพนักงานโรงงานเธอเห็นว่าฝนตกและสามีก็ไม่ได้เอาร่มติดตัวไปเธอเลยเดินกางร่มออกไปข้างนอกเธอเดินผิวปากเป็นเพลงไปตามทางในที่มืดมิดแต่จู่ๆก็มีคนผิวปากเป็นเพลงต่อจากเธอหญิงสาวส่องไฟฉายไปทั่วแต่ก็ไม่เห็นว่ามีใครเธอเริ่มกลัวและก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่คนร้ายที่ซุ่มอยู่ตรงนั้นก็กระโจนคว้าเอาตัวเธอไปเสียงโทรศัพท์ที่สอนอดังสนั่นหวั่นไหวซอแตยุนมาถึงที่เกิดเหตุคราวนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ชาวบ้านมาเพ่นพ่านอีกแล้วเขาตะโกนด้วยเสียงที่ขึงขังว่าอย่ามายุ่งกับที่เกิดเหตุเธอถูกฆาตกรรมด้วยวิธีการรัดคอเหมือนเหยื่อรายอื่นๆมีก้อนหินอุดอยู่ในปากซอแตยุนคิดว่ารมที่เหยื่อพกไปคงไม่เหลือลายนิ้วมือของคนร้ายแล้วแน่ๆเพราะฝนตกหนักมากพวกเขารู้สึกจนปัญญา ฆาตกรนั้นฉลาดกว่าที่คิดเอาไว้เยอะปาร์คโดมันจู่ๆก็มีไอเดียมาเสนอผู้กำกับเขาบอกว่าฆาตกรอาจจะเป็นพวกมนุษย์ไร้ขนก็ได้เพราะเขาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดก็ไม่เคยพบเส้นผมสักกระเส้นเขามั่นใจว่าคนร้ายจะต้องเป็นคนหัวล้านทั้งหัวบนและหัวล่างอย่างแน่นอนโชยังกูเห็นดีด้วยบอกว่าเราควรไปตรวจสอบที่วัดด้วยก็ดีนะผู้กำกับฟังแล้วก็อยากจะกัดลิ้นตัวเองให้ตายไปซะเพราะว่าลูกน้องแต่ละคนนั้นไม่ได้เรื่องเอาซะเลยและตำรวจหญิงหนึ่งเดียวในสน.เธอก็ได้แสดงความคิดเห็นที่เข้าท่าว่าเธอเป็นแฟนรายการวิทยุรอบดึกเธอจับสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการฆาตกรรมจะมีชายปริศนาโทรเข้ามาขอเพลงซึ่งเพลงนั้นมีชื่อว่าจดหมายอันแสนเศร้าและก็เป็นแบบนี้อยู่เสมอเธอส่งตารางเวลาออกอากาศเพลงมาให้ผู้กำกับดูและชี้ให้ดูว่าทุกคืนที่มีเหตุฆาตกรรมจะมีเพลงจดหมายแสนเศร้าทุกครั้งไปส่วนคืนอื่นๆไม่มีแม้แต่น้อยซอแตยุนเห็นด้วยกับเธอทุกประการวันรุ่งขึ้นซอแตยุนกับตำรวจสาวก็ไปหาข้อมูลที่สถานีวิทยุส่วนปาร์คโดมันยังคงไล่ล่ามนุษย์ไร้ขนต่อไปแต่การที่จะขอดูของลับชาวบ้านนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายปาร์คโดมันก็เลยซุ่มตัวอยู่ในห้องซาวน่าทั้งวันจ้องมองผู้ชายโป๊เดินผ่านไปผ่านมาแต่ก็ไม่มีวี่แววมนุษย์ไร้ขนเลยสักคนปาร์คโดมันกลับมาบ่นให้เมียฟังว่าคดีมันช่างยากเย็นเหลือเกินเมียของปาร์คโดมันเสนอว่าถ้าเราจนปัญญาจริงๆแล้วก็ลองขอให้หมอผีช่วยดูดีไหมปาร์คโดมันแม้ไม่เชื่อแต่เขาก็ยังไปตามที่เมียบอกและซื้อผ้ายันของหมอผีติดมือมาจนได้เขาวางผ้ายันลงที่พื้นและกำลังทำพิธีเรียกวิญญาณสายตาของเขาสังเกตเห็นซอแตยุนมาแอบซุ่มดูด้วยเหมือนกันทันใดนั้นก็มีชายปริศนาเดินมาหยุดตรงที่เหยื่อเคยนอนตายชายคนนั้นถอดกางเกงออกและวางชุดชั้นในและกางเกงสีขาวไว้ที่พื้นก่อนที่จะช่วยตัวเองอย่างเมามันท่ามกลางสายตาสะอิดสะเอียนของตำรวจปาร์คโดมันสังเกตเห็นชายคนนั้นใส่กางเกงในลูกไม้สีแดงเหมือนกางเกงในผู้หญิงไม่มีผิดโชยังกูกำลังพุ่งตัวออกไปจับแต่ก็เผลอเหยียบกิ่งไม้จนชายปริศนานั้นไหวตัวทันเขาวิ่งหนีสุดชีวิตไปทางหมู่บ้านตำรวจทั้ง3นายวิ่งหน้าตั้งสำรวจบ้านทุกหลังแต่ก็ไม่พบจนโชยังกูนั้นเห็นชายคนหนึ่งกำลังวิ่งไปทางโรงงานพวกเขาไล่กวดมาติดๆแต่ก็ต้องพบกับปัญหาใหญ่เพราะชายคนนั้นใส่ชุดทำงานสีดำซึ่งในนี้คือเหมืองขุดหินที่มีคนงานเป็นร้อยแถมยังใส่ชุดสีดำอีกต่างหากซอแต่ยินรู้สึกจนปัญญาเขาคิดว่าคงหาไม่พบแล้วล่ะแต่ปาร์คโดมันไม่คิดแบบนั้นระหว่างที่เขาจ้องมองโดยรอบเขาก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังย่อตัวและกางเกงในลูกไม้สีแดงก็แลบออกมาชัดเจนตำรวจทั้ง3คนเลยลากชายคนนั้นกลับไปที่สน.ชายปริศนาคนนั้นดูจากภายนอกแล้วก็เหมือนผู้ชายวัยทำงานทั่วไปไม่ได้ดูโรคจิตอย่างที่คิดปาร์คโดมันถามว่าทำไมถึงต้องไปช่วยตัวเองที่นั่นชายคนนั้นตอบกลับอย่างเขินอายว่าเพราะในป่าอากาศมันสดชื่นเขามีรสนิยมทางเพศแปลกๆชอบมีอารมณ์เวลาได้อ่านข่าวผู้หญิงโดนข่มขืนและที่บ้านของเขาก็มีลูกเมียอยู่จะทำอะไรก็ไม่สะดวกปาร์คโดมันจ้องที่ชายคนนั้นด้วยความหมั่นไส้เขาหยิบชั้นในที่ชายคนนั้นพกติดตัวมาฟาดเขาที่หน้า 2-3 ทีส่วนคู่หูของเขาโชยังกูก็เข้าไปหาข้อมูลที่บ้านของชายคนนั้นพบเพียงลูกชาย2คนกับเมียที่ป่วยกระซ้อกระแสะและกล่องสะสมนิตยสารโป๊เท่านั้นพวกเขาทั้ง3คว้าน้ำเหลวอีกแล้วแต่ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าห้องน้ำหลังโรงเรียนคงมีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆซอแตยุนมาถึงที่โรงเรียนก็เห็นแต่ความสนุกสนานคึกคักของนักเรียนที่กำลังฝึกซ้อมหนีไฟ เขาบังเอิญเดินไปเจอเด็กสาวที่มาหลบฝนในชานชาลาเมื่อคืนก่อน เขาเข้าไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำหลังโรงเรียน หญิงสาวเจ็บแผลที่หลังจึงขอตัวไปทำแผลในห้องพยาบาล ซอแตยุนอาสาติดพลาสเตอร์ให้ที่หลัง เด็กสาวบอกว่าต่อให้ถามเธอเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์หรอก สู้ไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่า ซอแตยุนเดินมาถึงที่ห้องน้ำหลังโรงเรียนพลางคิดว่าตัวเองนั้นไร้สาระชะมัดที่เชื่อคำพูดของเด็ก เขาเดินไปเปิดประตูห้องน้ำทีละห้อง ทันใดนั้นเองครูคนหนึ่งก็เปิดประตูออกมา เธอกรี๊ดอย่างตกใจก่อนที่จะได้พูดคุยถึงข่าวลือที่เขาได้ยิน ครูสาวคนนั้นบอกว่าไม่มีอะไรน่าสงสัยแบบนั้นหรอก ยกเว้นแต่เธอเคยได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ดังมาจากบ้านบนเนินเขาหลังโรงเรียน เธอคิดว่าซอแตยุนควรจะไปดูสักหน่อย ซอแตยุนเดินมาถึงเนิน เขาก็พบกับหญิงสาวที่กำลังตัดผ้าอยู่หน้าบ้าน แววตาของเธอหวาดกลัวเขาเป็นอย่างมาก เธอวิ่งหนีเข้าบ้านไป ซอแตยุนรู้ว่าไม่ควรบุมบามใส่เธอ ก็เลยขอให้ตำรวจหญิงนั้นมาช่วยสอบถามข้อมูลแทนเขาจะดีกว่า ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เธอเลยเปิดอกคุยว่าในเดือนกันยาเมื่อปีก่อน เธอเคยถูกข่มขืนจากชายปริศนา เธออ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ เห็นว่าวิธีการที่ฆาตกรทำกับเหยื่อนั้น เหมือนที่เธอเคยโดนไม่มีผิด มัดมือและใช้ก้อนหินอุดปาก แต่เธอรอดมาได้ เพราะเธอไม่ได้เห็นหน้าคนร้าย มันจึงปล่อยเธอไป แต่สิ่งที่เธอจำได้คือ มือของคนร้ายนั้นนิ่มมาก ราวกับมือของผู้หญิง หญิงสาวเล่าด้วยท่าทีหวาดกลัว เสียงของเธอนั้นยังคงสั่นเทา แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนานแล้ว ซอแตยุนกับปักโดมันทะเลาะกันอีกครั้งที่สน.คราวนี้หนักกว่าเก่า เพราะพวกเขาเริ่มต่อยตีกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ผู้กำกับที่เข้ามาเห็นก็พยายามห้ามปราม ทุกอย่างวุ่นวายเละเทะไปหมด ตำรวจสาวพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่มีใครฟังเธอเลยสักคน เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ก็เลยกรีดออกมาอย่างสุดเสียง และเปิดวิทยุที่กำลังเล่นเพลง จดหมายอันแสนเศร้า ซอแตยุนละมือและไปที่หน้าต่าง ฝนกำลังโปรยลงมา ฆาตกรกำลังจะลงมืออีกครั้ง ผู้กำกับโทรขอกำลังพล แต่ตำรวจที่เหลือก็ต่างไปปราบปรามม็อบกันหมด ส่วนซอแตยุนก็กำลังเจรจากับสถานีวิทยุเพื่อขอโปสการ์ดของชายที่ขอเพลงนี้ แต่สถานีคิดว่าพวกเขาเป็นพวกโทรก่อกวนก็เลยวางสายไป เช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจก็พบศพหญิงสาว เธอชื่ออันมีซอง เธอนอนตายใกล้หนองน้ำบนเนินเขาแห่งหนึ่ง ร่างของเธอเปลือยเปล่า มือถูกจับมัดและรัดคอจนตาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกออกไป คราวนี้สัญญาณอันตรายชัดเจนขึ้น เพราะฆาตกรวิปริตมากกว่าเก่า มันยัดเนื้อลูกท้อจำนวน 9 ชิ้นลงไปในช่องคลอดของเธอ เธอถูกทารุณกรรมและตายอย่างน่าเวทนา แต่พวกเขากลับมาทะเลาะกันโดยเรื่องไร้สาระ จนไม่มีเวลามาช่วยเธอได้ทัน ปาร์คโดมันและซอแตยุนยืนคู่กันด้วยใจที่รู้สึกผิด ปาร์คโดมันฉีกกระดาษแฟ้มผู้ต้องสงสัยของตัวเองลงขยะ บอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ซอแตยุนดูดบุหรี่มองเขาอย่างเข้าใจ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่นิติก็บอกว่าสถานีวิทยุโทรมาบอกว่าพวกเขาเจอโปสการ์ดของเพลงแล้ว ที่อยู่ของโปสการ์ดก็คือเมืองแทยองที่อยู่ไม่ไกลนี้เอง พวกเขาตามมาถึงที่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เจอใครในห้อง และก็ไม่พบอะไรที่ต้องสงสัยด้วย จู่ๆอาม่าที่ดูแลตึกก็ถามว่าคุณมีอะไรกับพักฮยอนกูหรือเปล่า พวกเขาจึงแนะนำตัวว่าพวกเขานั้นเป็นตำรวจ อาม่าก็เลยบอกว่าให้พวกเขาไปตามพักฮยอนกูที่โรงงานจะดีกว่า พวกเขามาถึงที่โรงงานก็พบกับพักฮยอนกู เขาเป็นชายหนุ่มที่ท่าทางสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ตำรวจจึงลากเขากลับมาสอบสวนที่สน.พักฮยอนกูนิ่งสงบแม้จะถูกตำรวจรุมจ้องหน้า ซอแตยุนขอดูที่มือของพักฮยอนกู มือของเขานั้นนุ่มลื่นเป็นอย่างมาก เหมือนคำบอกเล่าของผู้หญิงคนนั้นไม่มีผิด แถมเขายังเพิ่งย้ายมาทำงานตอนเดือนกันยายนเมื่อปีก่อนนี้เอง ปาร์คโดมันหยิบโปสการ์ดขึ้นมา และถามว่าอันนี้เป็นของนายใช่ไหม พักฮยอนกูก็บอกว่าใช่ ซอแตยุนก็เลยเสริมว่ารู้ไหมว่าทุกครั้งที่เพลงจดหมายอันแสนเศร้าถูกเปิด จะต้องมีหญิงสาวถูกฆ่าตาย พักฮยอนกูบอกว่าไม่รู้ ซอแตยุนถามต่อว่าเมื่อคืนได้ฟังรายการวิทยุช่องนี้ไหม พักฮยอนกูก็บอกว่าฟัง ซอแตยุนก็เลยถามว่าเพลงสุดท้ายที่สถานีเปิดคือเพลงอะไร เขาก็ตอบว่าจำไม่ได้ พวกเขาทั้งหมดเริ่มกระจ่างขึ้นทันที เพราะถ้าฆาตกรก่อเหตุคงไม่ได้อยู่ฟังเพลงจนครบแน่ๆ และที่สำคัญรายการเพลงของสถานีนี้ก็มักจะบรรยายว่าเพลงนั้นมีที่มาอย่างไรก่อนจะเปิด ฉะนั้นไม่มีทางที่คนฟังจะลืมได้ง่ายๆ โชยังกูเป็นคนหัวร้อนก็เลยเข้าไปกระชากคอเสื้อของพักฮยอนกูจนทุกคนต้องเข้ามาห้ามกันไว้ พักฮยอนกูหัวเราะออกมาเหมือนเป็นเรื่องตลก แถมยังต่อว่าตำรวจว่าเป็นพวกที่ชอบใช้ความรุนแรง ซอแตยุนจึงเปลี่ยนแผนมาใช้วิธีดูปฏิกิริยาแทน เขาเล่าด้วยเสียงที่เนิบๆว่า เวลาที่ฝนตกนายคงตื่นเต้นมากเลยสิท่าว่าวันนี้จะจับผู้หญิงคนไหนดี มันคงสนุกน่าดูที่ได้ทำอะไรแบบนั้น แต่นายจำได้ใช่ไหมว่านายใส่อะไรไว้ที่ร่างกายของพวกเธอ ทันใดนั้นเอง ซอแตยุนก็หันไฟไปที่หน้าของพักฮยอนกูจนสว่างจ้า และชูถุงที่มีเนื้อลูกท้อทั้งเก้าและก็บอกว่าแกจำได้ใช่ไหมว่าใส่ไปกี่ชิ้น เขาเริ่มนับชิ้นเนื้อพวกนั้นจากเสียงกระซิบค่อยๆดังขึ้นอย่างกดดัน จนในที่สุดพักฮยอนกูก็ไม่อาจเก็บอาการเอาไว้ได้ เขาลุกขึ้นยืนและบอกให้หุบปาก โชยังกูทนไม่ไหวกระโดดถีบขาคู่ใส่ทันที แต่ถึงเขาจะกดดันขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ยังขาดหลักฐานที่มีน้ำหนักอยู่ดี ซอแตยุนนึกถึงเด็กออทิสติกที่ชื่อกวางโฮ และก็ได้นึกถึงเรื่องที่กวางโฮเล่า เขาบอกว่าเด็กคนนี้เล่ารายละเอียดได้ดีมาก ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนทำแสดงว่าเขาเห็นเหตุการณ์และอาจจะเห็นหน้าฆาตกรด้วย พวกเขาไม่รอช้ารีบไปหากวางโฮทันที พวกเขาไม่เจอกวางโฮ แต่ดันไปเจอโชยังกูที่กำลังเมาอยู่ เขาเครียดมากเพราะกำลังจะต้องไปขึ้นศาลเรื่องใช้ความรุนแรงกับผู้ต้องสงสัย โชยังกูได้ยินเสียงทีวีที่กำลังพูดถึงเรื่องคดีของเขา ก็ถึงกับของขึ้นและก็หยิบขวดแก้วขึ้นมาปาใส่ทีวีจนแตก หญิงสาวโต๊ะข้างๆโวยวายและเหตุการณ์ชุลมุนก็เกิดขึ้น ประชาชนและตำรวจตีกันเหมือนนักเลงข้างถนน ปาร์คโดมันพยายามห้ามทั้งคู่แต่ก็ไม่เป็นผล โชยังกูกระทืบไม่ยั้งใส่คนที่กล้าด่าเขา กวางโฮที่มองดูเหตุการณ์จากหน้าประตูร้านก็เข้ามาหยิบไม้ฟาดเข้าที่ขาของโชยังกูอย่างแรง ไม้นั้นมีตะปูตอกอยู่ มันจึงแทงทะลุขาของโชยังกูจนเป็นรู กวางโฮวิ่งหนีไป ปาร์คโดมันและซอแตยุนตามไปติดๆ เขาทำให้กวางโฮนั้นใจเย็นลงและเล่าเหตุการณ์ในคืนนั้นให้ฟัง กวางโฮแอบอยู่ในกองฟางไกลๆที่เกิดเหตุเพื่อหลบฝน เขาเห็นฆาตกรรัดคอเธอจนตาย แต่เขาไม่เห็นอะไรมากนอกจากเสียงฟ้าผ่าที่สว่างจ้าอย่างน่ากลัว และไม่ว่าซอแตยุนจะหยิบรูปของพักฮยอนกูให้ดูเท่าไหร่ แต่สติของกวางโฮนั้นเมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์ในวันนั้น มันก็ทำให้เขากลัวจนไม่อยากรับรู้ ไม่อยากฟังอะไรอีกต่อไป และก็ได้วิ่งหนีไปอีกครั้ง ปักโดมันวิ่งตามมาทัน และก็บอกว่าพวกเราไม่ทำร้ายนายหรอก ถอยออกมาจากรางรถไฟและมาคุยกันดีๆ กวางโฮยืนโบกมือให้รถไฟเหมือนเด็กๆ เขาบริสุทธิ์เกินกว่าจะรู้ว่าอะไรฆ่าเขาได้บ้าง ปักโดมันพยายามคว้าตัวกวางโฮเอาไว้แล้ว แต่ก็ไม่ทัน รถไฟทับร่างของกวางโฮจนแหลกเหลว เหลือไว้เพียงรองเท้าสีขาวที่เขาซื้อมาฝากเท่านั้น ตัดกลับไปที่สอนอเจ้าหน้าที่นิติเวชโทรมาบอกว่าเก็บคราบอสุจิได้จากเสื้อผ้าของเหยื่อ และคิดว่าจะส่งไปตรวจ DNA แต่อาจจะต้องรอนานเพราะต้องส่งไปตรวจที่อเมริกา มันคือหลักฐานเดียวที่จะสามารถรัดตัวฆาตกรให้อยู่หมัดได้ โชยังกูหลังจากส่างเมาขาของเขาก็ยิ่งเจ็บมากขึ้น มันบวมเป่งขึ้นมาจนปาร์คโดมันต้องพาไปหาหมอ หลังจากที่วินิจฉัยดูแล้ว หมอบอกว่าต้องตัดขาทิ้งเท่านั้น ไม่สามารถรักษาได้ เพราะว่าบาดทะยักกินเข้าไปในกระดูกแล้ว ถ้ามารักษาเร็วกว่านี้สักหน่อยก็คงไม่ต้องเสียขาไป ปาร์คโดมันจ้องมองไปที่โชยังกูบนเตียงผ่าตัด เขาได้แต่คิดว่ามันเหมือนบาปกรรมที่กำลังตามสนอง เพราะว่าถ้าเขาไม่กระทืบคนในวันนั้น กวางโฮก็ไม่ต้องวิ่งหนีออกไปจนโดนรถไฟทับร่างตายอย่างอนาถแบบนั้น ซอแตยุนยังคงตามสืบพักฮยอนกูต่อไป เขาตามติดทุกฝีก้าว เขาเห็นพักฮยอนซูกำลังนั่งกินข้าวในร้าน แต่ด้วยความเหนื่อยที่สะสมมานานทำให้ตัวเขานั้นเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมารถของเขาก็ดันมาเสีย พลาดกับพักฮยอนกู และฝนก็กำลังจะตกอีกครั้ง ในเช้าวันรุ่งขึ้นนั้นเอง ฝนก็ยังไม่หยุดตก พร้อมกับน้ำตาของเหล่าเพื่อนๆของเหยื่อที่หลั่งไหล ซอแตยุนเดินเข้ามาช้าๆ จ้องไปที่เหยื่อ และก็ภาวนาขอให้ไม่ใช่คนที่เขาคิด แต่ก็เหมือนทุกอย่างจะถูกกำหนดเอาไว้ เหยื่อคนนี้คือเด็กสาวที่ซอแตยุนติดพลาสเตอร์ทำแผลให้นั่นเอง เด็กสาวตายด้วยดวงตาที่เปิดอ้าอย่างหวาดกลัว ร่างกายเต็มไปด้วยดินโคลนสกปรก ตำรวจพบว่ามีสิ่งของอยู่ในช่องคลอดของเธอ มันคือปากกาและช้อน ตำรวจพลิกศพของเธอไปมา ซอแตยุนทนไม่ไหว เขาเดินไปดึงเสื้อลงมาปิดร่างของเธอให้มิดชิด และก็เดินจากไป เขาลากพักฮยอนกูมาที่อุโมงค์รางรถไฟในป่า เขากระทืบและต่อยพักฮยอนกูอย่างบ้าคลั่ง ด่าทอสารพัดคำเท่าที่จะนึกออก การกระทำของเขานั้นแทบไม่ใช่ตัวตนของเขาเลย ปกติแล้วซอแตยุนไม่ชอบใช้ความรุนแรง เขาควบคุมตัวเองได้ดีมาตลอด จนกระทั่งวันนี้เขาไม่อาจเป็นคนเดิมได้อีกแล้ว เขาหยิบปืนขึ้นมาและจ่อเข้าที่หัวของพักฮยอนกู และบอกให้เขาสารภาพได้แล้ว ก่อนที่จะถีบไม่ยั้งเหมือนจะเอาให้ตาย เขาใช้ด้ามปืนฝ่าไปที่ปากของฮยอนกูจนเลือดเต็มปาก ทันใดนั้นเองปาร์คโดมันก็วิ่งมาพร้อมกับเอกสารในมือ เขายื่นเอกสารให้ซอแตยุนและบอกว่าได้ผล DNA แล้ว ซอแตยุนเปิดจดหมายอ่านด้วยใจมุ่งหวังว่าจะต้องเป็นพักฮยอนกูแน่ๆ แต่ปรากฏว่า DNA นั้นกลับไม่ตรงกับพักฮยอนกูเลยสักนิด เขาแทบจะจำใจยอมรับไม่ได้ น้ำตาไหลออกมาด้วยความจริงที่ขมขื่น เขาเดินออกไปอย่างสติหลุดลอย ปาร์คโดมันกระชากคอเสื้อและมองเข้าไปในสายตาของพักฮยอนกู เขาจ้องอยู่นาน แววตาของพักฮยอนกูนั้นมันเรียบนิ่ง แต่ก็น่ากลัว มองดีๆก็เหมือนดวงตาของคนปกติถึงเขาจะพยายามจ้องมองเท่าไหร่เขาก็มองไม่ออกเลยสักนิดซอแตยุนนั้นเล็งปืนมาทางพักฮยอนกูทันใดนั้นเองรถไฟก็โผล่ออกมาจากอุโมงค์เฉียดจะทับร่างของพวกเขาไปนิดเดียวเอกสาร DNA ถูกบดขยี้ขาดคารางรถไฟและพักฮยอนกูก็ได้ใช้เรี่ยวแรงที่เหลือวิ่งหนีหายไปตัดมาที่ 17 ปีต่อมาพักโดมันลาออกจากการเป็นตำรวจฐานะของเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและมีลูกสาวกับลูกชายอย่างละหนึ่งคนพักโดมันนั้นผันตัวเองไปเป็นเซลล์ขายเครื่องปั่นน้ำผลไม้จนได้ดิบได้ดีเขานั่งอยู่บนรถและกำลังจะผ่านหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่เขาสั่งให้คนขับจอดรถและพักโดมันก็ลองเดินลงไปดูเขาหยุดและนั่งยองๆตรงที่ท่อระบายน้ำที่เขาเคยเจอศพของเหยื่อรายแรกในตอนนี้ท่อน้ำนั้นว่างเปล่าแต่มันก็ยังมืดมิดฝังอยู่ในใจของพักโดมันอยู่เสมอ มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเดินผ่านมาและถามว่าพักโดมันมองอะไรอยู่เขาตอบสั้นๆว่าก็แค่อยากมองเฉยๆไม่มีอะไรหรอกหญิงสาวคนนั้นก็เล่าว่าเธอเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งมองที่ท่อระบายน้ำตรงนี้เหมือนกันชายคนนั้นบอกเด็กว่าเขาเคยทำเรื่องไม่ดีที่นี่และเขาก็อยากกลับมามองเฉยๆปากโดมันจ้องไปที่เด็กน้อยและถามว่าจำหน้าตาของชายคนนั้นได้ไหมเด็กก็ตอบว่าจำไม่ได้เพราะชายคนนั้นหน้าตาธรรมดาเหมือนคนปกติปาร์คโดมันอยากถามต่อแต่เขาก็นึกได้ว่าตอนนี้เขานั้นไม่ใช่ตำรวจอีกแล้วและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ หนังเรื่อง Memory of Murder นั้นสร้างมาจากคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เมืองฮวาซองซึ่งเนื้อหาและรูปคดีนั้นค่อนข้างยาวมากสามารถตามอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆความคืบหน้าของคดีในปัจจุบันนั้นตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วแต่ก็สายเกินไปเพราะคดีหมดอายุความและไม่สามารถเอาผิดได้หนังเรื่อง Memory of Murder ได้คะแนนจาก IMDb ไป 8.1 คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไปถึง 95% เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไปและถ้าว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะแวะลงไปกดไลค์ให้กันสักหน่อยกด Subscribe ไว้เพื่อไม่ให้พลาดหนังตอนใหม่ๆและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณดูและถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ